ค่ะสวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อเอาสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ ต่อจากคลิปไลฟ์สดค่ะพี่น้องค่ะ สังเกตนิ้วมือพี่น้องคะยกขึ้นสามนิ้วข้างหนึ่งข้างหนึ่งหนึ่งนิ้วพี่น้อง
น้ำปูน้ำยา เมียสิพาลูกสางแม่สิพาลูกแลน ลูกพ่อแม่ไปผ่านหน้าลูกที่เจริญรุ่งเรือง ไปผ่านหน้ายาสิบ่ให้ลูกตกทุกข์ลำบาก ขอให้มั่งมีสีสุขทุกคนในมามือนี้ ยาขอยินดียินดี ขอขอบคุณทั้งหลายลูกหลานของยาทุกๆคนสาธุ
สาธุ สาธุค่ะ
สาธุขอบคุณหลายๆพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนมากมือนี้ ยากับภูมิใจ ดีอกดีใจ ยาสิขออวยพรให้ทุกคนมามือนี้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้มีความทุกข์บ่ให้มันเกิด องค์ปู่องค์ย่าสิประทานพร อาหารทิพย์จากเบื้องบน มื้อนี้ย่าขอขอบพระคุณ ขอให้ลูกให้หลานมามือนี้ให้เป็นมหาเศรษฐีไปผาดมา ย่าขออวยพร จงเจริญจงเจร
สาธุ
ิญ ปู่นาคราชมาแล้
สาธุ
ว เก้าหกสอง
เก้าหกสองพี่น้องค่ะ สาธุสาธุ
ที่
ยายสวัสดีค่ะ
จ้าสาธุเจริญบุญเจริญธรรมลูก
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ขอห้าน้อยกับยาพี่น้องค่ะ
จ้า มื้อนี้ย่าก็ดีใจภูมิใจเนาะมื้อนี้ย่าสิให้อาหารที่ประจำมือเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อาหารที่ประจำวันวันนี้มันจะมาตัวนี้ สวยๆอืม
ค่ะ
แล้วก็อย่างนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะ
อันนี้ไม่เอาเอาแบบนี้ดีกว่า
ค่ะ
อันนี้เอาตัวนี้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
อืมไม่ต้องเอาเยอะมันเปลืองตังค์
ค่ะ
ให้แค่นี้พอ
ค่ะ
เล่นสามหน่อยไปเลยเอาแค่นี้พอ
เอา เอาพี่น้องคะสามน้อยจังจังแขนแขนสามคู่พี่น้องคะ
เอาแค่นี้พอวันนี้
มีเก้าหกมีหกสองแล้วก็มีหนึ่งสามพี่น้อง เอาแขนแขนสามน้อยสี่น้อยไปเลยว่าสั่นพี่น้องคะญาว่ามือนี้
เอาให้เต็มอิ่มเลยวันนี้ย่าให้แค่นี้
ค่ะ เอาพี่น้องคะสามคู่เท่านั้นแขนแขนงบหน่อยลงทุนได้ค่ะ
ออกให้ล็อกกดเสื้อ
อ่าสำหรับแนวทางฮานอยของยามือนี้ค่ะ
โอ้ยจังใดก็อย่าไปเจอ
ค่ะบัดนี้ย่าเป็นจังไดมือนี้เอ่อ
ดังก็จะ
แต่ว่า
ปูยามาดีใจบ่ค่ะมื้อนี้ถวายกุฏของปู่
บ่อย่าอย่าอย่า อย่าไปส้นหลายสำนักนะ
มื้อนี้ย่าเพิ่นมาดีใจ เห็นไหมที่เขากราบทุกๆคนคือหมายถึงว่าเขากราบทุกคนคือเขาดีใจมากที่มาในวันนี้
ค่ะ
มาเป็นสิริมงคลให้เพิ่น
ค่ะ
ด้วยที่เขาตั้งใจมาตั้งแต่สิบพรรษามาคือปีนี้ปีสุดท้ายที่เขาได้มาบำเพ็ญภาวนาครบสามเดือนไตรมาสพอดี
ค่ะ
เพิ่นก็เลยดีอกดีใจเห็นญาติพี่น้องมาจังสี่เพิ่นภูมิใจ
ค่ะ
เพิ่นว่ามีคนที่จะรู้จักเขาไหม จะมารู้จักเขาไหมเห็นไหมที่เขากราบถ้าพวกเรารู้นะ เราก็ต้องมาขอคารวะเพิ่น
ค่ะ
นั่นแหละก็คือองค์ญาทุกคนที่คนที่รู้จักย่ามากี่ปีแล้วเพราะว่าตั้งแต่พศห้าเจ็ด ปีนี้เป็นวันที่วันครบรอบ
ค่ะ
คือเขามาบำเพ็ญภาวนาคือคือ วันที่เขาภูมิใจและดีใจที่เขามาสร้างบารมี ถ้าบุคคลไหนที่ไม่เข้าใจว่าทำได้ยังไงก็ทำด้วยจิตด้วยใจทำด้วยบารมี
ค่ะ
ถ้าคนเฮาถ้าบ่มีบารมีก็คงจะบ่ได้ อยู่ในจุดนี้
ค่ะ
เออมื้อนี้ย่าก็ดีใจหลายแล้วก็ดีอกดีใจญาติพี่น้องของเฮามา
ค่ะ
เออบ่ว่าแต่อบตบ่ว่าแต่ผู้ออกผู้ใหญ่ มาแล้วย่าก็ภูมิใจดีอกดีใจหลาย
ค่ะ
ก็ขอให้ลูกทุกคน ที่มื้อนี้เลขฮานอย ถึงแม้ว่าลูกบ่ได้มามื้อนี้ย่าก็ปล่อยแนวทางให้ลูกได้ทำก็คือมีสามเม็ดแค่นี้ให้ลูกทำนะ
ค่ะ
อืม ย่าขออวยพรให้ทุกคน ที่สำเร็จด้วยกิจการงานของตนเองก็ขอให้มั่นคงในชีวิตของตัวเองให้ยึดมั่นถือมั่น
ค่ะ
ด้วยสติปัญญา คิดดีแล้วมั่งมีสีสุขมันสิไปใสมันก็สิได้มา เกื้อกูลให้ครอบครัวของเฮาจงล่มเย็นเป็นสุขไปภาคนาญาขออวยพรให้ลูกญาทุกคนที่ได้รู้จักญาเด้ออยู่ทั้งอื่นทั้งไกลบ่ว่าแต่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ทั่วประเทศไทยก็ดีมื้อนี้ญาทำให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง คือกุฏิหลังนี้ญาขอตั้งชื่อว่า กุฏิย่านาคีร่วมพลังบุญนอยลาวแต่ย่ายังไม่ได้พิมพ์มาติดไว้
ค่ะ ค่ะ
อ่ายาจะติดไว้จะรึกไว้ว่าพศอะไรที่เราทำวันที่อะไรที่เรา ที่ที่ที่เรา ทำกุฏิหลังนี้แต่ว่ายายังบ่ทันได้เอามาติด
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้ลูกทุกคนไม่ต้องเสียใจหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้รับทราบรับรู้จ้ะสาธุขออนุโมทนาบุญทุกๆคนจ้ะสาธุจ้า
สาธุค่ะ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะย่าแนวทางฮานอยวันนี้เนาะค่ะเนาะ เอาแผ่นกล่องให้
จ้า
เอฟ ซี เบิ่งอีกเทื่อนึงก่อนพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ สำหรับแนวทางฮานอยของย่านาคีวันนี้ สิบสาม ตุลาหกห้าเนาะค่ะ เก้าหกหกสองหนึ่งสามสามคู่เท่านั้นพี่น้องค่ะแขนแขนมือนี้ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดรอคอยกระจวดจาดฟาดบึมมือแรงกะขอให้โชคให้หมานให้เฮงเฮงปังปังกันสุกูสุก้นซื้อน้อยใดก็ให้แตกพี่น้องค่ะเอาคลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชคก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ พี่น้องค่ะร่ำรวยกันสุกูสุคนค่ะ สวัสดีค่ะ